สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ขอแจ้งข่าวสาร การเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ให้รับทราบกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ สถานทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย ที่เลื่อนมาจากวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ในการนี้ ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานในงานฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรติ ที่ทำเนียบสถานทูตเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบ หากพูดผิดประการใด ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ มีภาพมีคลิปใหม่ๆมาเราจะนำเสนอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักติดตามเรื่อยๆค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ